หากผู้คนล้านคน มีทุกอย่างเหมือนกัน โลกคงไม่สวยงาม ไม่น่าสนใจ บอกใจของเธอ ให้เดินต่อในทุกวัน สิ่งที่เธอฝันคงรออยู่ไม่ไกล
ครูแอมได้พลังบวกอะไรจากงานจิตอาสาบ้าง
พลังบวกที่รู้สึกว่ามีกำลังใจที่สุดน่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเด็กๆอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เด็กหลายคนที่เขามีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
ดูแลครอบครัวได้แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองเอ่ยแล้วก็ชุมชนเอ่ยก็เห็นด้วยกับกับสิ่งที่เราทำแล้วก็เข้าใจมากขึ้น
ครับ อืม ครับ
เมื่อก่อนที่คลองเตยอาจจะมีลักษณะการสังคมสงเคราะห์ค่ะเยอะ
ครับ อืม
ก็คือการบริจาคเยอะการเอาของไปให้แต่ว่าไอ้กระบวนการพัฒนาคือมันใช้เวลานาน
ครับ อืม อืม
ค่ะพอเราเห็นว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดแปดปีมันเริ่มเห็นผล
ครับ
ว่าจริงๆแล้วทุกคนเปลี่ยนได้
ให้โอกาสเขาให้เวลาเขาให้การเรียนรู้กับเขาเขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ คลองเตยดีจังที่ครูแอมทำขึ้นมาจนถึงเวลานี้เห็นดอกเห็นผลแล้วจากคลองเตยดีจังมันมีทางไหมฮะให้มันกระจายไปหาเป็นชุมชนดีจังชุมชนดีจังแบบนี้
อันแรกแอมคิดว่าอาจจะต้องเริ่มจากการที่ลงมือทำให้ให้สุดก่อน
ครับ
ต้องอดทนแล้วก็ดื้อกับมันให้นานพอ
อืมครับ
ที่จะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงนะคะ
และต้องทำต่อเนื่องด้วยนะครับ
ใช่ไม่ใช่โครงการที่มันวูบวาบเช่นมาส่งเสริมอาชีพยังไม่ทันได้สร้างอาชีพได้เลยก็ไปแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ไปแล้ว อืม
หรือว่ามันก็ทำแค่เป็นอีเวนต์นะคะ
อืม
มันไม่ได้มีกระบวนการพัฒนาต่อเนื่องอ่ะมันก็ไม่ได้เห็นผล
ครับ วลีเด็ดสโลแกนเด็ดครูแอมคือลงมือทำ
ค่ะ
ทำจนกว่าจะเห็นผลน่ะทำกว่าจะสำเร็จทำไปเถอะอย่าไปท้ออย่าไปสิ้นหวัง
เวลาที่เราเจออุปสรรคกับงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะรู้สึกสิ้นหวังแล้วก็ท้อแท้
ครับ
ซึ่งทุกครั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าเจอภาวะแบบนี้เราก็จะใช้คำว่าลงมือทำเท่านั้นถึงจะขจัดความสิ้นหวัง
อืม
ถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็ไม่รู้เลยว่าความสิ้นหวังมันจะจบที่ตรงไหน
ครับ
มันก็ทำให้เราจมกับความสิ้นหวังได้แป๊บเดียวแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำมากพอเราก็จะเห็นว่าเออปลายทางมันคำตอบมันคืออะไรแล้วก็ผลลัพธ์มันคืออะไรที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่งพลังบวกนี้คุณผู้ชมเลยนะฮะว่าไม่ว่าจะทำอะไรให้ลงมือทำจนมันเห็นผลอย่าเพิ่งไปสิ้นหวังครับ
ตัวผมเองก็เคยได้มีโอกาสไปสอนเด็กในในป่าในเขาเรารู้สึกว่ามันตื่นเต้นอ่ะเพราะว่าไม่เคยได้มีอะไรทำมันไม่ใช่แค่เรื่องดนตรีด้วยไงมันเป็นเรื่องของการพบเจอผู้คนเป็นเรื่องของการสื่อสารสิ่งที่ผมได้เรียนมาแล้วเราก็ไปแบ่งปันต่อไปแชร์ต่อ
วันนี้ครูแอมนะครับผู้หญิงตัวเล็กๆแต่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินก่อตั้งหลากหลายโครงการที่มีประโยชน์ ผมได้รับพลังบวกจากครูแอมเต็มหัวใจของผมเลยนะฮะผมขออนุญาตมอบประกาศนียบัตรจากรายการ Positive Sunday สำหรับคนต้นแบบคนคิดบวกและคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับสังคมเป็นที่ระลึกให้กับครูแอมนะครับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
มอบประกาศนียบัตรให้กับครูแอมศิริพรพรหมวงศ์นี่ฮะจากรายการ Positive Sunday ครับความคิดต่อส่วนรวมความคิดดีต่อเด็กๆสิ่งนี้แหละครับที่จะสร้างรากฐานให้กับสังคมไทยครับ อยากเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมสนับสนุนการให้เพื่อสร้างเมล็ดพันธุ์ให้แข็งแรงต่อไป กับครูแอมศิริพรพรหมวงศ์ครับ รายได้จากการขายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโพซิฟไลโคปีนในวันนี้ทุกบาททุกสตางค์โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทางรายการจะมอบให้กับครูแอม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทางรายการจะกันไว้เพื่อบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่มีความจำเป็นหรือต้องการโอกาสในโอกาสต่อๆไปครับ การพักผ่อนให้เพียงพอการออกกำลังกายและทานอาหารให้หลากหลายครบห้าหมู่การได้รับสารอาหารที่จำเป็นสำหรับทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุมากขึ้นที่ต้องการดูแลสุขภาพ โพซิฟไลโคปีนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับ อุดมไปด้วยสารไลโคปีนที่สกัดจากมะเขือเทศยังมีคุณค่าจากโทโคไตรนอลซึ่งเป็นน้ำมันจากธรรมชาติของต้นปาล์มและน้ำมันรำข้าวซึ่งมีวิตามินอ ีครับ บรรจุในเม็ดเล็กๆครับหนึ่งกล่องทานได้สิบห้าวันราคาเพียงห้าร้อยสามสิบบาทตกวันละสามสิบห้าบาทเท่านั้นครับ วันนี้เรานำผลิตภัณฑ์มาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุนกันจำนวนหนึ่งร้อยกล่องเท่านั้น โทร ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หรือแอดไลน์ at Positive Sunday มีแอดนำหน้าด้วยนะครับสะกด at P O S I T I F S U N D A Y หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมจอได้เลยครับจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางตัดบัตรเครดิตได้ครับ บรรจุในเม็ดเล็กๆครับหนึ่งกล่องทานได้สิบห้าวันราคาเพียงห้าร้อยสามสิบบาทตกวันละสามสิบห้าบาทเท่านั้นครับโทร ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หรือแอดไลน์ at Positive Sunday มีแอดนำหน้าด้วยนะครับสะกด at P O S I T I F S U N D A Y หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมจอได้เลยครับจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางตัดบัตรเครดิตได้ครับ ทุกบาททุกสตางค์โดยไม่หักค่าใช้จ่ายเพื่อร่วมสนับสนุนและให้กำลังใจคนดีที่คิดบวกร่วมกับพวกเรารายการ Positive Sunday ครับเพื่อให้สังคมเป็นสังคมที่น่าอยู่ ตลอดไปครับ
นี่คือเธอ เธอสวยงามอย่างเธอเป็น ไม่รู้ว่าเธอเองพอจะรู้บ้างไหม มีค่ามากมายแค่ไหน ความสวยงามที่เธอมี ขอเธออย่ามองข้ามมันไปได้ไหม จะเจอพลังที่ซ่อนอยู่ในใจ
Amarin Tiwi.